ใส่ซื่อใช่ครับเป็นคนใส่ซื่อ
อะไรใส่
แกเขินนะฟอร์ด พูดเองเขินเอง อืมจริงๆ เป็นคนใสๆ
สั่งวันนี้กี่วันถึงไม่กี่วันค่ะ
สั่งวันนี้ก็เดี๋ยวต้องรอพนักงานก่อนครับถ้าพนักถ้าพนักงานแบบพรุ่งนี้แบบไม่มีออเดอร์เยอะก็แบบ ส่งได้เร็วเลยครับ ทุเรียนกับน้ำพริก ซื้อฟอร์ดค่ะ ได้
ไม่มีตะกร้าให้เลือกค่ะ
มี
แอบหอมแอบหอมแล้วบิดหนีเออ
คนเนาะคนเราเนาะ
คนเรา
ชอบคิดไปเอง
ฮะ
ชอบคิดไปเอง
ใครคิดไปเอง
ก็เขาว่าไง
เขาว่าคือใคร
นู่นน่ะคนที่พิมพ์มาเมื่อกี้
ทุเรียน